สำหรับใครที่ไม่ได้ทำธุรกิจนำเข้าส่งออก หรือว่าไม่ได้ใช้เงินตราต่างประเทศในชีวิตประจำวัน แต่อยากที่จะทำกำไรบนความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทในแต่ละช่วงเวลาแล้วล่ะก็ วันนี้ทุกท่านสามารถทำกำไรบนค่าเงินได้แล้วนะครับ โดยผ่านการซื้อขายดอลลาร์ล่วงหน้าหรือ USD Futures ครับ
ดอลลาร์ล่วงหน้า คือสัญญาที่ผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันในวันนี้ ว่าจะซื้อขายเงินดอลลาร์กันในอนาคต หลักการทำกำไรบนค่าเงินบาทผ่านดอลลาร์ล่วงหน้าก็ทำได้ไม่ยากครับ ถ้าคิดว่าบาทจะอ่อนค่าลง ก็ให้ซื้อหรือ long ดอลลาร์ล่วงหน้าครับ ถ้าคิดว่าบาทจะแข็งค่าขึ้น ก็ให้ขายหรือ short ดอลลาร์ล่วงหน้าครับ หากค่าเงินเป็นไปตามทิศทางที่คุณคาดการณ์คุณก็จะได้รับกำไรจากส่วนต่างที่เกิดขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าปัจจุบันราคาดอลลาร์ล่วงหน้าใน TFEX ที่ครบกำหนดอายุในอีก หนึ่ง เดือนข้างหน้า อยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ หากคุณคาดว่าค่าเงินบาทมีแนวโน้มจะอ่อนค่าลง ซึ่งจะทำให้ต้องใช้เงินบาทจำนวนมากขึ้น ในการแลกเงิน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ คุณก็ทำการซื้อหรือ long ดอลลาร์ล่วงหน้า สมมุติเมื่อเวลาผ่านไป ค่าเงินบาทอ่อนค่าลง โดยอยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ คุณก็จะได้กำไรส่วนต่าง หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ โดย หนึ่ง สัญญามีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นหากคุณ long ดอลลาร์ล่วงหน้าไว้ หนึ่ง สัญญา ก็จะได้รับกำไรทั้งสิ้น หนึ่งพัน บาทนั่นเองครับ ในทางกลับกัน หากคุณคาดว่าค่าเงินบาทมีแนวโน้มจะแข็งค่าขึ้น คุณก็ทำการขายหรือ short ดอลลาร์ล่วงหน้า
ยิ่งไปกว่านั้นดอลลาร์ล่วงหน้ายังเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์ของ TFEX ไม่ว่าจะเป็น Gold Futures Oil Futures หรือหลักทรัพย์ต่างประเทศ โดยผู้ลงทุนสามารถใช้ดอลลาร์ล่วงหน้าในการจัดการความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน โดยการซื้อหรือขายดอลลาร์ล่วงหน้า เพื่อกำหนดค่าเงินให้คงที่ควบคู่ไปด้วย เพื่อผู้ลงทุนจะได้รับกำไรจากการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ดังกล่าวได้อย่างเต็มที่ และลดการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับประโยชน์ของดอลลาร์ล่วงหน้าทั้งดีทั้งสะดวกและง่ายแบบนี้ไม่ลองไม่ได้แล้ว และนี่แหละครับคืออีกทางเลือกของการทำกำไรบนอัตราแลกเปลี่ยน แล้วคุณจะรู้ว่าดอลลาร์ล่วงหน้าสร้างกำไรใช้ป้องกันความเสี่ยงบนค่าเงินบาทได้จริงๆครับ